สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆน้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็สิพามาเปิดหน้างานใหม่นะครับนี่ครับ อยู่กับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดคือเก่านะครับผมทางช่องยุ้ยรถไถซิ่ง Thailand นะครับ คลิปนี้ก็สิพามาเปิดหน้างานใหม่นะครับหน้างาน สามพันห้าร้อย นะครับคลิปนี้นี่นะครับหน้างาน สามพันห้าร้อย นะครับ หน้างาน สามพันห้าร้อย นะครับ หน้างาน สามพันห้าร้อย นะครับ นี่นะครับ หน้างาน สามพันห้าร้อย นะครับผม เห็นอย่างเนี้ยนะครับหน้างาน สามพันห้าร้อย นะครับ กะ นี่นะครับเอาดินขึ้นข้างหน้านะครับ เอาดินขึ้นข้างหน้าแล้วก็ ไล่ดินใส่หม่องต่ำนะครับเดี๋ยวสิ กลับภาพให้เบิ่งนะครับผม สำหรับท่านใดที่เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำไปด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็ช่วงนี้ก็ห่างหายไปแน่นะครับปกติแล้วก็มีงานซุมื้อนะครับแต่ว่าบ่ค่อยได้ถ่ายนะครับ มันบ่มีคนถ่ายให้ก็ งานก็สีเร่งๆครับบ่ค่อยได้ถ่ายนะครับ ก็โดนๆจังพอกันเทื่อกะคงสิบ่เป็นหยังนะครับผมกะคิดฮอดคิดถึงกันที่เก่านะครับผม สวัสดีทุกคนที่ผ่านเข้ามาชมนะครับผม หน้างานนะครับหน้างานสามพันหานะครับผม หน้างานสามพันห้านะครับกับพ่อได้เฮ็ดไปมือๆนะครับผม นะครับไปเบิ่งกันเลยนะครับ นี่นะครับหน้างานสามพันหานะครับผมสามพันหาเฮ็ดหยังแน่นะครับ สามพันหากะ คือที่ผมไถไว้นะครับมองนี้มันสูงนะครับบริเวณนี้มันสูงนะมีแต่หญ้าหวายนะครับ ตัวนี้เข้าเจ้าเพิ่งเอาหน้าจำใหม่นะครับนี่นะครับแสนเจ็ดนะครับ แสนเจ็ดพื้นที่อยู่มองนี้ เจ้าของเพิ่นว่านะครับเจ้าของหน้า เจ้าของหน้าเพิ่นว่าหาไรนะครับหาไรรวมถึงสระรวมอย่างทุกอย่างนะครับเพิ่นว่าหาไรนะครับ หาไรแต่ว่าผมก็เนี่ยมึงด้วยตาเปล่าแล้วผมก็คิดว่ามันบ่น่าที่ฮอดหาไรนะครับมันก็อยู่แล้วล่ะแล้วล่ะประมาณสี่ไร นะครับสี่ไรหน่อยๆนะครับ กะตัวนี้กับบ่ฮู้นำเพิ่นนะครับก็แนมจากสายตานะครับ เฮาคนไถ เฮาคนเฮ็ดคนไถเฮาก็พ่อเบิ่งหูนะครับมันก็ แต่ตัวนี้ก็บ่ฮู้นำเพิ่นนะครับ ตัวนี้นะครับหน้างาน กะ เอาปั้นขึ้น นะครับตัวนี้เหมาคือว่าเหมาสามปัญหานะครับ เอาดินขึ้นข้างหน้านะครับนี่ครับ จากแดนสะไปนี่นะครับจากนี้ จากหน้ารถนะครับ จนไปสุดแดนนะครับสุดแดน ที่เหลือกะไล่ลงมองต่ำนะครับมองหัวงานทางพุ่นนะครับมันสิต่ำนะครับ หัวงานทางนกยูนะครับมันสิต่ำแล้วก็ปั้น ปั้นหัวแท้ตัดไปนี่นะครับจากกระติกน้ำสีเขียวนะครับตัดไปหา ขั้นนั้นนะครับตัวนั้นเป็นเหตุเป็นตะกานะครับไว้จะ ตัวนั้นไปตะตกกานะครับฟังนั้นนะครับเพิ่นว่าเพิ่นจะดำมาก่อนปีแรกนะครับ แล้วก็กะเบิ่งนะครับมันสีดำได้บ่นะครับว่าหน้า หน้าแถวนี้ผมไถประจำนะครับมันแกนแห้งนะครับนี่ครับไถสองรอบนะครับ คลิปนี้ครับผมว่าใครจะขาดทุนนะครับไถสองรอบเมืองเขาเขาซ้ำนี่นะครับ ไถสองรอบเขาซ้ำนี่นะครับ มันไถว่าเขานะครับ มันต้องในไถย่ำเอานะครับ กะ เมาเพิ่นหาสามพันหานะครับตัวนี้นะครับเมาเพิ่นสามพันหา เหมาเพิ่นสามปัญหาหัวผู้ใดจะขาดทุนนะครับเพราะว่า ดินมันแกนนะครับไถว่าเขานะครับดินแกนไถว่าเขาแต่ว่ากะ มันกะ สีบ่ปานไหนนะครับพ่อได้ดีก็รถจอดนะครับผมกับพ่อรับเพชรไปนะครับหนานี่ เพราะว่าหน้ากับไถว่าเขานะครับฝนบ่ตก แต่ว่างานเกตกับพ่อรับได้เป็นหม่องนะครับแต่ว่างานเกตกับพ่อรับได้เป็นหม่องนะครับ หม่องไหนแกนกะ มันกะไถว่าเขามันกับห้องกับเฮ็ดบ่ได้นะครับ มันไถบ่เขานะครับ แต่ว่าให้นี่ให้นี่ก็ ให้นี่ก็มีสูงสูงเป็นหม่องนะครับแต่ว่าเจ้าของเพิ่นว่า ยังบ่ทันเฮ็ดนะครับเฮ็ดให้เดี๋ยวก่อนนะครับ นี่ครับตามหม่องสูงผมก็บอกเพิ่นไปแล้วนะครับว่าจะมี หม่องที่มันสูงก็คือตามคุยหญ้านะครับนี่ครับ ตามคุยหญ้าหวายนะครับที่ว่าเห็นเป็นปุ่มเป็นปุ่มไปอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นว่าเฮ็ดให้เดี๋ยวก่อนนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เหมาเพิ่นสามพันหานะครับจบอยู่ที่รับจบอยู่ที่สามพันหานะครับ ก็เอาหลังจากที่เขาเอาขึ้นหัวแท้เสร็จเรียบร้อยเขาก็สิไล่ลง ลงไปหาหม่องต่ำนะครับแล้วก็สิมีขางหัวแท้ฝั่งนั้นนะครับตัวไหนก็ไล่ลงแน่เอาขึ้นหัวแท้แน่นะครับ แต่ว่าปัญหามันก็คือว่า มันไถบ่เขานะครับปัญหามันนะครับ ไถบ่เขา นะครับ ปัญหาหลักๆเลยนะครับก็คือมันไถบ่เขา ตัวนี้ก็ไถแล้วสองรอบนะครับนี่สองรอบได้ซ้ำนี่แล้วนะครับนี่ สองรอบได้ซ้ำนี่นะครับ มุ่งว่ารอบสามที่เป็นยังไงนะครับสองรอบได้ซ้ำนี่ ก็ใครก็รถจอดนะครับก็พอได้เฮ็ด พอได้เลี่ยมอยู่นะครับผม พอได้เลี่ยมไปเรื่อยๆอยู่ พอได้เลี่ยมพอได้เฮ็ดนะครับ นี่ก็รถจอด อยู่กับเอหาศูนย์หนึ่งแปดคือเก่าแล้วครับ งานกะช่วงนี้แห้ง ดินก็แห้งง่ายก็ง่ายนะครับเดี๋ยวที่ เอา กองแห้งนะครับกองอากาศกองกองดักฝุ่นมาใส่ขึ้นนะครับเดี๋ยวจะเอาไปให้ร้านเพิ่น เชื่อมให้ไหมนะครับตัวเก่ามันเหล่า เลยบ่ใส่นะครับ นี่นะครับแห้งๆนะครับดินกับแกน เหลือฟังนี่นะครับฟังนี่ก็จะไถเป็นหม่องเอานะครับ ไถได้เฉพาะหม่องไหนที่ว่ามันเป็นคู่สูงๆนะครับหญ้าไว้ ไถไถลงหม่องละน้อยนะครับแล้วจังสิปรับตัวนี้ก็สิปั้นขึ้น หน้างานก็สิประมาณนี้นะครับอัพมาอัปเดตหน้างานให้เบิ่งนะครับตัวนี้ก็หน้างานใหม่นะครับ สามปัญหา หน้าจำคนน้ำบ้านนะครับเพิ่นเอาหน้าจำนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับมันก็ ถ้าแนมด้วยตาเปล่ามันก็อยู่ประมาณสี่ไร่น้อยๆนะครับสี่ไร่นะครับ อาจจะว่าเกินสี่ไร่เพราะว่าผมเคยวัดนะครับแถวนี้ผมไถประจำนะครับ เพิ่นเอาแสนเจ็ดนะครับผมก็ว่าแพงอยู่นะครับ แสนเจ็ดนะครับก็ ตัวนี้ก็สุดแล้วแต่เพิ่นนะครับเงินเพิ่นนะครับ แสนเจ็ด ถามว่าแสนเจ็ดสำหรับผมผมก็ว่ามันแพงอยู่นะครับ แสนเจ็ด เนื้อที่หน้ามันก็ มันสิเหลืออยู่ประมาณ สามไร่กว่าถึงสี่ไร่นะครับกะย่างดันได้เรียกประมาณสี่ไร่นะครับ ตอนนี้นะครับ เบิ่งจากพื้นที่แล้วนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยวสิมาอัปเดตตอน แล้วอีกเทื่อนึงนะครับ ตอนแรกนะครับ ผม เพราะว่าตอนเฮ็ดงานคือสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ ตอนเฮ็ดงานคือสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเพราะว่ามันบ่มีคนถ่ายให้นะครับ เดี๋ยวอะ ถ้ามันแล้วๆเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ผม มันอาจสิบ่ได้ดีปานใดนะครับเพราะว่าดินมันแก่นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหญ้ามันหลายนะครับตัวนี้ก็ได้คุยกับเจ้าของนาเพิ่นไว้แล้วนะครับเพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังนะครับ ก็เอาซ้ำที่เฮ็ดได้นะครับ ผมก็โอเคครับ จังไดก็ พ่อๆกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผมคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ